ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาทำคลิปกัน แล้วก็นี่เป็นมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นก็ทานจะทานไข่ต้ม สามฟอง ถ้าสามฟองไม่อิ่มก็กินสี่ฟองประมาณเนี่ย นี่นะคะ เป็นไข่ต้มแล้วก็ทานกับ น้ำพริกปลาร้าผัดก็วันนี้จะมีการทำคลิปดูดวงก่อนอื่นก็คือเราก็ต้องแต่งหน้าให้สวยก่อนนะคะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ต้องเช็ดหน้าซะหน่อยนะคะ ซึ่งตัวตัวอันเนี้ยก็ มันจะมีกลิ่นที่หอมนะคะ สดชื่น ซึ่งก็ช่วยเหมือนน้ำแร่นะคะ มันก็จะแบบมีคุณสมบัติเหมือนน้ำแร่อะค่ะ เพราะตัวเนี้ยจะเป็นมีส่วนผสมของเกสรดอกเกลือค่ะ ซึ่งช่วยให้เอ่อสดชื่นนะคะ ทีนี้ก็ เออก็จะใช้รองพื้นนะคะ ก็อาจจะทาบำรุงนิดหน่อย ก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเจล ซึ่งเป็นเจลผสมผงทองคำนะคะ เนี่ยนะคะ ให้ดู ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ สำหรับคนผิวขาว ก็จะ เอ่อ จะใช้เป็นแป้งสมุนไพร ใช้เป็นแป้งสมุนไพรดีกว่า แป้งสี แป้งศรีจันทร์ กับแปรงสำหรับใช้แต่งหน้าโดยตรง แปรงหัวดอกบัว นี่นะคะ ก็ในการบำรุงผิวหน้านะคะ ก็ใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เขาเรียกแบบเป็นพวกครีมซองอะ ใช้เป็นพวกครีมซองก็ได้ ซึ่ง เออ เอ๋ใช้กานิเย่อยู่หลายตัวนะ กานิเย่ใช้เป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ย ใช้เป็นครีมซองก็ได้ อืม ในการบำรุง ในการบำรุงผิวก่อนแต่งหน้าหรือก่อนนอนน่ะ ใช้เป็นครีมซองก็ได้ มันไม่ได้หมายความว่าครีมซองเนี่ย มันจะประสิทธิภาพด้อยกว่าครีมกระปุกนะคะ เพียงแค่ว่าวิวัฒนาการน่ะ วิวัฒนาการน่ะ มันทำให้หลายๆสิ่งเนี่ยมันเล็กลงก็เท่านั้นเอง ครีมซองอ่ะ ซองนึงมันก็จะมีปริมาณเซรั่มนะคะ อย่างตัวเนี้ยมันจะเป็นเซรั่มนะคะ มันเป็นเซรั่ม มันไม่ใช่ครีมนะ ตัวนี้เป็นเซรั่ม มันก็มีขนาดอยู่แค่ เจ็ดจุดห้า มิลเท่านั้นเอง ส่วนตัวนี้มันเป็นเนื้อครีมนะคะ เป็นเนื้อครีมแล้วก็ผสมกันแดดก็จะมีอยู่แค่ปริมาณมีอยู่แค่ เจ็ด มิลเท่านั้นเองค่ะ ก็คือถ้าคำนวณดูอ่ะ ก็คือครีมกระปุกกระปุกนึงอ่ะ มันจะมีประมาณ ห้าสิบ กรัมเนี่ย มันก็จะราคาประมาณร้อยกว่า แต่ถ้าเอามาแบ่งตัดขายเนี่ย มันก็จะราคาประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือใช้แค่ประมาณสัปดาห์หนึ่งมันก็หมดแล้ว แล้วก็เอ๋ลองใช้ตัวนี้ดูใช้ดีใช้ มันเป็นเซรั่มนะ ตัวนี้เป็นเซรั่ม ตัวนี้เป็นเซรั่มเนี่ยราคาก็เนี่ย ยี่สิบเก้า บาท มันเป็นเซรั่มก็คือเราใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าเออหน้ามันก็ตึงนะ แล้วก็มันจะเป็นสูตรที่ผสมวิตามินซีอ่ะ ซึ่งตัววิตามินซีอ่ะ มันช่วย มันช่วยให้คอลลาเจนเนี่ยทำงานได้ดีไง ตัววิตามินซีอ่ะคอลลาเจนเนี่ย มันเป็นตัวที่ว่าทำงานร่วมกันได้ดี มันก็ทำให้หน้าเนี่ยแบบว่าตึงกระชับสวยนะคะ นอกจากนี้อาจจะต้องแบบทาน ทานพวกอาหารเสริม ทานวิตามิน แต่ในยุคนี้เนี่ย คือในยุคนี้เนี่ย มันเป็นยุคโควิด อาหารเสริมวิตามินสมุนไพรเนี่ย ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกิน เพราะมันเป็นยุคโควิด พวกอาหารเสริมพวกวิตามินเนี่ย ถ้า ถ้ามันไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องกินให้เก็บเงินไว้ดีกว่า เพราะว่าคือเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีอ่ะ ให้ ให้เปลี่ยนไปกินอาหารเพื่อสุขภาพแทนไปทาน ทานผักเยอะๆ คนที่ทานผักเยอะไม่จำเป็นต้องทานแคลเซียม เพราะว่าวัวควายวัวมันผลิตแคลเซียมได้จำนวนมากจากนมของมันก็เพราะว่ามันทานผัก วัวทานหญ้า ทานวัวเนี่ยทานข้าวโพดอ่อนทานหญ้าทีเนี้ยใน ในผักเนี่ยมีแคลเซียมสูงมากกว่าในนมวัว คือถ้าคุณอยากได้แคลเซียมจำนวนมากคุณไปทานพวกผักต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ ดีกว่า แล้วก็ทานพวกปลากรอบ ปลากรอบ งา งาดำ ปลากรอบ ไข่ นะคะ นมแพะก็ได้ อันที่จริงคนที่เลี้ยงแมวเนี่ยไม่ควรให้นม คนที่เลี้ยงลูกแมวอ่ะไม่ควรเอานมวัวเนี่ยให้ลูกแมวนะ เพราะว่านมวัวเนี่ยมันย่อยยาก คนที่เลี้ยงพวกลูกแมวเนี่ยจริงๆอ่ะควรให้นมแพะ เพราะว่านมแพะเนี่ยทานแล้วมันย่อยง่ายกว่า ทานแล้วมันจะไม่แน่นท้อง ทานแล้วมันย่อยง่าย นมแพะนะคะ แล้วนมแพะเนี่ยมันมีไขมันน้อย มันก็เลยย่อยง่าย แล้วมันโปรตีน มันมีโปรตีนน้อยกว่าในนมวัวก็จริงนะ นมแพะมีโปรตีนน้อยกว่าในนมวัวก็จริง แต่มันมีไขมันน้อยแล้วมันก็ย่อยง่ายค่ะ ก็คือทานแล้วมัน นมแพะเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุอะค่ะ คือนมแพะเนี่ยจะเหมาะกับผู้สูงอายุนะคะ ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนที่มันเกินอ่ะ เราก็จะใช้เป็นทิชชู่เปียกอ่ะ เช็ด ค่อยๆเช็ดเบาๆ อืม ส่วนที่มันเลอะเนี่ยก็ใช้ทิชชู่เปียกอะเช็ดเบาๆ อืม เช็ดเบาๆอะที่มันเลอะเลอะ นะคะ เช็ดเบาๆ แล้วก็แป้งพับ แล้วก็มา เดี๋ยวมาทาปากกัน ทาปาก ทาสีอะไรดีเอ่ย ใช้เป็นสีเข้มหน่อยก็ได้ เข้มหน่อย แล้วก็อันนี้มันเป็นลิปเนื้อแมตต์ อันนี้เป็นลิปเนื้อเนื้อมุก ในส่วนของแก้มของสุภาพสตรีที่ งดงามนะคะ ก็ใช้แบบได้หมด สีชมพู สีส้ม สีโอรสนะคะ สีชมพู สีส้ม สีชมพู สีส้ม สีโอรส แต่ทีนี้เอ๋จะใช้เป็นสีส้มนะคะ เพราะว่าเราใส่เสื้อสี สีอะไรก็ไม่รู้ สี สีกะปิ นะคะ ในส่วนของสันจมูกก็ไลท์นิดหน่อยก็ได้ค่ะ นิดเบาๆ มันก็จะดูโด่งขึ้นหน่อยนึง อืม ก็อย่างนี้ก็ได้